คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราวเจ้ากรรมนายเวรที่ตามเอาชีวิตเด็กหนุ่มคนนี้
ตับฉีก
ตับฉีก
ปอดช้ำ
ปอดช้ำ
ผมบอกได้เลยครับผมไม่เคยเจ็บขนาดนี้ในชีวิตนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกครับว่าเหมือนกับมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่รอบๆเขาเหมือนเขาเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวถามคุณดิวเลยครับว่าณตอนนี้เลยเนี่ยนะฮะคุณดิวเห็นวิญญาณอะไรอยู่รอบๆตัวเขาหรือเปล่า
ล่าท้าผีที่อพาร์ตเมนต์ร้างจังหวัดขอนแก่นกับวิญญาณนายสงคราม
น้องน้ำฮะตะโกนครับพี่สงครามอยู่ไหน
พี่สงครามอยู่ไหน
ถ้าอยู่ส่งเสียงหน่อย
ถ้าอยู่ส่งเสียงหน่อย
ดับเทียนครับ อยู่นี่ครับอยู่นิ่งๆฮะ อยู่นิ่งๆครับ
ให้เขาอยู่ตรงนั้นก่อนให้
พี่โทนี่อยู่ตรงนั้นครับ
เจนเห็นนะคะเขานั่งห้อยขาอยู่นะ
น้ำ
คะ
เห็นอะไร
เหมือนมีคนห้อยขาพี่
ได้ยินไหม ได้ยินอะไร นิ่งๆ
ในสงครามแรงนะไม่ใช่ไม่
เอาอีกแล้วนะครับกับการที่การปิดประตูนะครับ
มีพลัง
เราได้โดนกันทุกคนแล้วนะฮะและได้ยินกันทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว
กี้เห็นมีคุณยายแก่ค่ะแก่ๆค่ะนั่งค่อมอยู่อย่างเงี้ยนั่งค่อมขากี้อยู่แล้วก็จับข้อเท้าอะค่ะจับแล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ย